คลิปนี้จะมาอธิบายวิธีการใช้คำว่า 上 กับ 里 ใช้ต่างกันยังไง ไปดูความหมายกันครับ 上 กับ 里 สองคำนี้นะครับ ถ้าวางไว้หลังคำนามจะแสดงถึงขอบเขตของคำนาม สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ใน แต่ความหมายจะทับซ้อนกันกับคำว่า 里 ซึ่งบางโอกาสก็สามารถใช้แทนกันได้ บางโอกาสก็ไม่สามารถใช้แทนกันได้ครับ ตัวอย่างเช่น 车上 车里 บนรถ ในรถ 信上 信里 ในจดหมาย 广告上 广告里 ในโฆษณา 书上 书里 ในหนังสือ เห็นไหมครับว่าในบางบริบทคำว่า 上 กับคำว่า 里 สามารถใช้แทนกันได้นะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีข้อควรระวังในการใช้คำว่า 上 กับคำว่า 里 ด้วยนะครับ 上 กับ 里 ถ้าวางไว้หลังคำนามที่เป็นนามธรรม หรือคำนามที่จับต้องไม่ได้ จะนิยมใช้ผสมกัน ซึ่งใช้แทนกันไม่ได้นะครับ คำว่า 里 จะนิยมใช้กับคำนามที่เป็นนามธรรม เช่น คำว่าในสายตา 眼里 ในนิทาน 故事里 ในเทศกาล 节日里 และจะไม่ใช้คำว่า 眼上 故事上 节日上 ส่วนคำว่า 上 จะนิยมใช้ในคำว่าประวัติศาสตร์ 历史上 ในโลกนี้ 世界上 ในการประชุม 会上 และจะไม่ใช้คำว่า 历史里 世界里 会里 นะครับ ซึ่งกลุ่มคำเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับนิยมของการใช้ด้วยนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ